สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนามังกรในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเรานะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมี อ่าอยู่ท้ายตรงนี้นะครับ ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป มีค่าครูแอดไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ทีนี้ หลายคนจะงงว่าทำไมถึงเป็นชาร์ตเขียนว่าราศีนะครับ ทั้งที่เป็นลัคนา คือมันเป็นชาร์ตเดียวกันได้นะครับ พอดีผมไม่มีเวลาว่างเปลี่ยนกราฟิกข้างหลังเนาะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ลัคนามังกร ซึ่งจะ พูดถึงเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการโคจรย้ายราศีนั่นเองเนาะ ถ้าใครที่จะฟังในการย้ายราศีก็สามารถฟังที่ราศีมังกรได้ แล้วก็ไม่ต้องดูที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นราศีเกิดเนาะ ของคุณต้องดูที่จุดสีแดงลัคนากำเนิดอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เดือนกุมภาพันธ์เดือนที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเป็นเดือนแห่งความรัก ก็คือช่วงวาเลนไทน์นั่นเอง โดยภาพรวมมีการโคจรยกย้ายราศีห้าดวงนะครับ ได้แก่ดาวพุธดวงแรก ดวงที่สองคือดาวอาทิตย์ ดาวเกต ดาวศุกร์ และดาวอังคารครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยดาววาสนากำเนิดของเรานะครับ ของคนราศีลัคนามังกรเนาะก็คือ ดาวเสาร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขยายให้เห็นชัดๆ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จุดสีแดงเนาะลัคนาอยู่ที่นี่ ทีนี้ดาวเสาร์เป็นเกษตรกลุ่มลัคนาเนี่ย หมายถึงความเข้มแข็งมั่นคง นะครับทำให้เกิดความเป็นปึกแผ่นของวาสนาและก็ตัวเองด้วย มันหมายถึง ตำแหน่งเกษตรในทางโหราศาสตร์ก็คือ ความ มั่นคงทำให้เกิด ตัวเกิดตนเกิดวาสนา หมายความว่าตัวเราพร้อมครับ ศักยภาพพร้อม ในรอบ สามสิบ ปีเนาะที่ดาวเสาร์จะอยู่ตำแหน่งนี้คือครบรอบนั่นเอง ก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยมีวาสนาแข็งแกร่งมากเลยครับ ที่จะพร้อมจะต่อสู้ฟันฝ่ากับอุปสรรคใดๆก็ตาม เพราะดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงความอดทนนะครับ อ่าไม่ใช่ ขอโทษ หมายถึงความอดกลั้นนะครับถ้าจริงนะอดทนอดกลั้นอดออมนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้เนาะดาวเสาร์เนี่ย ทีนี้ มันก็จะนำมาซึ่งความเหนื่อยยาก แบกภาระเหมือนกัน เพราะเนื่องจากว่าดาวเสาร์คือดาวแห่งความเหนื่อยยากเป็นความทุกข์ไง แต่มันได้เกษตรแปลว่าทุกข์แล้วสำเร็จทุกข์แล้วมั่นคง ไม่ต้องกลัวว่า คือคือ อ่าอย่ากลัวคำว่าทุกข์คำว่าแบกภาระ เพราะว่าการ ทุกข์และแบกภาระนำมาซึ่งการเป็นปึกแผ่นของตัวเราเพราะดาวเสาร์ยังไงก็ต้องให้โทษอยู่ดีครับไม่ว่าอยู่ในราศีใดก็ตามนะต้องเข้าใจก่อนว่า keyword ของดาวเสาร์เนี่ยมันหมายถึงความโทษทุกข์เมื่อดาวเสาร์อยู่ที่ไหนก็แปลว่าโทษทุกข์อยู่ที่นั่นดังนั้นเมื่อโทษทุกข์อยู่ที่ตัวเองเนี่ย มันแต่มันได้ตำแหน่งไงมันก็เลยหมายความว่า เราจะทุกข์เราจะแบกภาระแต่สุดท้ายจะมั่นคงแล้วก็ยกระดับฐานะของตัวเราดังนั้นเนี่ยมันก็คือ ในดีมีเสียในเสียมีดีเขาเรียกเป็นทุกขลาภเนาะดังนั้นเนี่ยก็จะเกี่ยงงอนเนาะอย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภเมื่อโชคลาภให้แบบนี้ก็โอเคอย่างน้อยเราเหนื่อยแต่เราก็ได้ความมั่นคงแล้วก็ยกระดับฐานะนะครับอยากรวยก็นี่แหละเดี๋ยวดาวเสาร์จะให้นั่นเองนะทีนี้นี่เดือนนี้เด่นที่สุดเลยนะครับในรอบสิบสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยเพราะอะไรดาวพฤหัสบดีครบรอบสิบสองปีมาอยู่ที่ตำแหน่งราศีกุม อ่าเขากำลังจะเดินหน้าแล้วนะครับในเดือนเมษายนแล้วถอยหลังกลับมา อีกหนึ่งช็อตนะครับคุณจะได้กลับเล็กๆในช่วงกลางปีหน้าอีกสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอ่าขอโทษครับสองพันห้าร้อยหกสิบ ห้านี่แหละใช่กลางเดือนอ่ากลางปีนะจะได้อีกครั้งหนึ่งดาวพฤหัสบดีกับดาวอาทิตย์เนี่ยดาวอาทิตย์หมุนรอบหนึ่งครบรอบมาเจอกันที่ ราศีกุมอีกครั้งหนึ่งก็ได้คู่มิตรใหญ่เห็นไหมครับอืม ประมาณนี้เดี๋ยวจะพูดเรื่องของการเงินอีกครั้งหนึ่งเนาะเอาประมาณนี้ก่อนทีนี้ ดาวเสาร์ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยเหนื่อยหนักแบกภาระแต่สุดท้ายมั่นคงเป็นปึกแผ่นแต่ในเดือนนี้ชุมนุมกันหลายดวงมากเห็นไหมครับจันทร์อังคารพุธศุกร์ จันทร์เนี่ยเขาสามารถโคจรได้ตลอดเวลาเราไม่นับดาวจันทร์นะครับเพราะว่ามันโคจรไวเอาไว้แค่ทำนายในพื้นดวงชะตากำเนิดกับ ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับแต่ในในคลิปพวกนี้จะทำไม่ได้เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงก็ไม่จบนะถ้าดาวจันทร์เนี่ยถ้าเราพูดถึงดาวจันทร์นะครับทีนี้ดาวอังคาร พุธศุกร์เนี่ยนะครับมันเป็นทั้งคู่ศัตรูและคู่มิตรอยู่ในตัวขัดแย้งกับดาวเสาร์ คืออังคารกับเสาร์ขัดแย้งกันกับศุกร์กับเสาร์ขัดแย้งกันเหลือดาวพุธดวงเดียวที่ถูกกันกับดาวเสาร์เป็นคู่สมพลเป็นคู่ที่ดีมากพุธเสาร์คู่โครงการระยะยาวนะครับหมายถึงว่าตัวเราต้องวางแผนตัวเอง ตัวเองจะเอายังไงเนี่ยในช่วงนี้คือเนื่องจากว่าเราต้องย้อนความก่อนนิดนึงว่าดาวเสาร์เนี่ยผ่านภพวินาศมาใช่ไหมครับในช่วงปีที่แล้วประมาณ อ่าห้าธันวาคมหกสาม ก็ ครบรอบประมาณ หนึ่งปีใช่ไหมครับที่ที่ดาวเสาร์อยู่ที่เนี่ยนั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าครบรอบหนึ่งปีแล้วที่ดาวเสาร์ผ่านพ้นภพวินาศมาดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่า เราต้องเริ่มต้นใหม่แล้วดาวทุกดวงผ่านราศีเอาหมดทุกดวงแล้วครับในเดือนนี้กุมภาพันธ์แปลว่าในเดือนนี้เราจะเป็นตัวเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากเลยนะครับในรอบสามสิบปีเพราะดาวเสาร์เป็นตัวกำหนดเนาะดาวเกตกับราหูเขาสวนทางกันเขายังไม่มานะครับแต่อีกนานดังนั้นเนี่ยเราเอาแค่ว่าดาวรายเดือนเนี่ยย้ายไปหมดละดาวเสาร์ก็อยู่ที่นี่ละนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยดาวทุกดวงเสมือนหนึ่งดาวทุกดวงไปหมดแล้วนะครับดาวมฤตยูก็อยู่นี่แล้วไม่มีทางมาอยู่ที่นี่ได้แล้ว นะครับดังนั้นเนี่ยก็ก็แปลว่าหมดทุกดวงแล้วในเดือนนี้นะครับ ทีนี้ดาวอังคารดวงสุดท้ายที่จะย้ายวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกห้าเข้าสู่ราศีมังกรนะครับก็จะ ได้ตำแหน่งอุดสูงสุดในรอบหกห้านั่นเองเนาะก็จะ เกิดความเครียดความกดดันสูงมากอังคารกับเสาร์เนี่ยนะครับทำให้คุณเครียดมากๆเลย แต่เครียดแล้วจะมีแรงผลักดันให้เกิดความมั่นคงขึ้นในอนาคตเนาะดังนั้นเนี่ยพยายามปล่อยวางนะครับอย่าจริงจังมากจนเกินเหตุ ไม่งั้นจะป่วยได้นะครับแล้วอังคารกับเสาร์เนี่ยหมายถึงการระเบิดอารมณ์นะครับ ปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกมาด้วยการออกกำลังกายคุณจะหุ่น firm ด้วยเพราะตนุดาวอังคารอยู่ในภพตนุได้ตำแหน่งอุดแล้วก็เดินเร็วด้วยดังนั้นเนี่ยถ้า burn ออกมานี่โอ้โหสุดยอดเลยคือหุ่นนี่เพียวเลยนะบอกเลยเราจะ change ตัวเองได้ดีมากนะครับถือว่าเป็นจุดหนึ่ง ขออภัยครับมีเสียงน้องหมาลอดเข้ามาเนาะเออวันๆวุ่นวายแต่กับเรื่องหมากับไก่นี่แหละนะครับ ของ อืมโอเค ทีนี้ อ่า ก็จะทำให้เราอ่ะมีวาสนามีตัวตนเนาะแล้วก็ทำให้ทุกอย่างอ่ะมันดีขึ้นด้วยดาวพุธนะดาวพุธกับดาวเสาร์เนี่ยจะเป็นตัวแก้ดาวเสาร์มันขี้ระแวงนะครับเป็นดาวประจำตัวเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณเนี่ยทำอะไรช้าใช่ไหมกว่าจะได้ดีกว่าอะไรเงี้ยแบบ อ่ามีมีดราม่าก่อนหน้านี้นะครับช่วงที่ผมเรียนใหม่ๆเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยมีคนหลายคนเนี่ยแบบไม่ชอบดาวเสาร์เป็นคนลัคนามังกรเป็นคนเกิดวันเสาร์แต่ไม่ชอบดาวเสาร์ เพราะว่ามันทำให้ตัวเองเนี่ยเหนื่อยยากแล้วก็ช้ากว่าจะได้ดีกว่ากับคนอื่นเขามันก็เสียเวลาตกรถก็เลยตกรถทีนี้ เขาก็เลยบอกเอออยากย้ายราศีอยากอยากตายแล้วเกิดใหม่อะไรประมาณเนี้ยอืมมันก็เกินไปเนาะอย่างนี้เราแก้ดาวเสาร์ได้ด้วยดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยด้วยการตกผลึกของผมที่พยากรณ์ทุกๆวันอ่าทุกๆเดือนเนี่ยนะครับ ทุกวันเลยแหละเพราะว่ามีมีลูกค้าเนาะส่วนตัวก็ก็เกือบทุกวันอ่ะดังนั้นเนี่ยก็เกือบทุกวันนี่แหละที่พยากรณ์ทีนี้ อ่าพุธเนี่ยเขาขี้สังเกตเขาเป็นคนที่แบบขี้ระแวงเล็กๆแต่เขาดีกว่าตัวคุณตรงที่ว่าเขาไม่ระแวงมากเกิน คือเขาเร็วอะดาวพุธมันรุนเลสูงเดือนเดือนที่แล้วก็ยังเดินถอยหลังอยู่เลยแต่ดาวเสาร์เนี่ยมันค่อนข้างแบบ มั่นคงอะคงเส้นคงวาคิดช้ายังไงก็ยังช้าอย่างนั้นนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยไม่แล้วแต่ สถานการณ์นะครับแล้วแต่เขาจะเดินไวเดินเร็วเดินช้าดาวพุธกับดาวเสาร์จึงถูกกันดาวพุธจะไปฉุดให้ดาวเสาร์เดินเร็วขึ้นดาวพุธจะเป็นตัวปูทางให้ดาวเสาร์เดินเร็วขึ้นเพราะเนื่องจากว่า ดาวพุธเนี่ยพอสังเกตปุ๊บมันก็จะ รีบวิ่งเข้าไปจับสิ่งนั้นแล้วก็ศึกษาหาความรู้ปั๊บๆแล้วสุดท้ายดาวเสาร์จะลดความระแวงลงแล้วกล้าเดินขึ้นนะครับกลายเป็นว่าพอดาวเสาร์เดินปุ๊บเนี่ยก็คือดาวพุธจะไปฉุดให้ดาวเสาร์เดินเร็วขึ้นเห็นไหมครับก็ถือว่าเป็นคู่สมผลที่ดีมากนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์หกห้าเนี่ยเป็นช่วงเดือนที่สองเองเป็นช่วงต้นปีดังนั้นเนี่ยพอมันทับตนุเนี่ยหมายความว่าคุณต้องวางแผนเรื่องของตัวเองเนี่ย ในอนาคตทั้งปีเลยนะครับถือว่าจะปูทางระยะยาวให้ดาวเสาร์เดินง่ายทำให้คุณไม่ผิดพลาดในการเดินแล้วคุณก็จะไม่ระแวงในการที่จะเดินด้วยดังนั้นเนี่ยดาวพุธเป็นตัวแก้ที่ดีที่สุดของคุณบอกไว้เลยเพราะเข้ามาจากตำแหน่งสุภะอนาคตเห็นไหมครับ อนาคตจะดีไม่ดีเนี่ยอนาคตมาทับตัวละแปลว่า คุณเนี่ยต้องแผนโครงการในระยะยาว เพื่อที่จะได้ไปสู่ความสำเร็จมั่นคงในอนาคตนั่นเองเห็นไหมครับแต่ดาวพุธเนี่ยปีนี้ตกตำแหน่งโลกาวินาศก็ยังต้องระวังต่อไปอีกจนถึงเมษายนอีกสองเดือนนะครับช่วงสงกรานต์นะจะเปลี่ยนเนาะดังนั้นเนี่ยก็จะออกจากโลกาวินาศแล้วมันคือโควิดนี่แหละดาวพุธเนี่ยนะครับ อืมบอกเลยว่าดาวพุธได้ตำแหน่งโลกาวินาศปีนี้คือโควิดเพราะดาวพุธหมายถึงการปฏิสัมพันธ์การพูดการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยครับอืมดังนั้นเนี่ยหมายถึงการเข้าสังคมใดๆก็จะเกิดคือถ้าเราเดินเข้าสังคมในตอนเนี้ยที่ปะกันเห็นเห็นหน้าเนี่ยมันมักจะ ต้องหวาดระแวงกับเชื้อโควิดใช่ไหมครับอืมสมัยก่อนไม่เป็นแต่เดี๋ยวนี้เป็นเพราะดาวพุธนี่แหละเนาะประมาณนี้นะครับทีนี้ ทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วเรามาดูเรื่องของการงานการเงินความรักบ้างนะครับเสียเวลาไปเยอะเลย แต่ว่ามันก็คือ ได้ไอเดียใหม่ๆเนาะอืมเพราะว่า มันนานปีดีดักสองปีครึ่งอ่ะผมไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดก็โอเคเปลี่ยนเรื่องพูดไปเรื่อยๆเนาะเพราะเดือนนี้มีการชุมนุมกันเยอะเนาะก็จะวุ่นวายในตัวเองหน่อยนะอืมพยายามเติมศักยภาพตัวเองให้มากครับต่อไปเรื่องของการงานนะครับการงานของคนมังกรคือดาวศุกร์มากุมตัวดาวศุกร์เนี่ยเท้าความนิดนึงว่าเดือนมกราคมหกห้าที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเนี่ยเขาถอยหลังจากตนุเข้าสู่ภพวินาศและเดินเข้าสู่ตนุอีกครั้งหนึ่งหมายความว่า ดีสองเสียหนึ่งเห็นไหมครับดูนัยยะสำคัญดีๆ ดาวศุกร์ถอยจากราศีมังกรได้ตำแหน่งเทวีโชคลงสู่ราศีธนูได้ตำแหน่งมหาจักรแต่โชคดีที่ดาวศุกร์เป็นมหาจักรอยู่ในภพวินาศก็แก้ไขได้พอดี ดาวศุกร์มหาจักรหมายถึงการดวงดึงดูด เอาเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเข้ามาแล้วก็ แต่ระวังนิดนึงตรงที่ว่าค่าค่าใช้จ่ายนะครับสูงมากและดาวศุกร์เนี่ยเขาจะเดินหน้าเข้าสู่มังกรวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์แปลว่าหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดยังอยู่ในภพวินาศอยู่ดาวศุกร์ในภพวินาศแปลว่าค่าใช้จ่ายสูงนะครับเออก็ระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้ การงานการงานลงวินาศด้วยนะครับหมายความว่า มีการสิ้นสุดจากการงานหมายถึงตกงานย้ายงานไปยังต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะครับหมายความว่า มันมีหลายกรณีหนึ่งคือตกงานนะครับสองคือ ออกจากงานเพราะรู้สึกอึดอัดวินาศหมายถึงกักขังหมายถึงเราอยู่ในที่ทำงานเดิมแล้วรู้สึกกักขังเรื่องของการงานไม่เอาละไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามมันจะมีเหตุให้มาให้ว่าคุณเนี่ยจะต้องจบจากการงานที่เดิมนะครับเพื่อจะเริ่มต้นใหม่เพราะดาวศุกร์กำลังจะเดินหน้าเข้าสู่ราศีมังกรใช่ไหมครับวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ก็จะทับตัวได้ตำแหน่งเทวีโชคดังนั้นเนี่ยดาวศุกร์ก็จะเคลื่อนมาทับที่ตัวเองก็จะรอดจากภพวินาศแล้วก็จะเดินหน้าเข้าสู่ชีวิตเราต่อไปเนาะเขาเรียกว่าผ่านราศีราศีเหมือนประตูเหมือนทวารนะครับแปลว่า พอดาวทุกดวงเดินเข้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องใหม่ละเรื่องของตัวเองละในรอบปีหกห้าบอกเลยนะ เหมือนคล้ายๆกับวิชาทักษะครับถ้ายังไม่ถึงวันเกิดมันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับดาวจะยังไม่เปลี่ยนคือให้ผลก็จริงแต่ผลน้อยแต่ว่ามันจะมีผลมากสุดคือชนวันเกิดนะครับส่วนวิชาโหราศาสตร์ก็เหมือนกัน ไม่ว่าเดือนใดจะเปลี่ยนไปก็ตามแต่ถ้ายังไม่เข้าผ่านตนุเนี่ยมันยังไม่ถือว่าเกิดเรื่องใหม่นะครับมันยังเป็นเรื่องเก่าๆอยู่สังเกตดูว่าถ้าเข้ามังกรปุ๊บเนี่ยไม่ว่าดาวดวงไหนอยู่ก็ตามจะเป็นเรื่องเก่าทั้งหมดยกเว้นผ่านราศีเราถึงจะเป็นเรื่องใหม่นี่คือเกร็ดเคล็ดการพยากรณ์นะครับที่จะบอกให้ ดาวเสาร์เนี่ยขึ้นละต่อไปจะเป็นเรื่องใหม่ละบอกแล้วว่าในรอบสามสิบปีนั่นเองเนาะทุกดวงนะครับขึ้น เข้าสู่ตนุละนะครับก็หมายถึงว่าวาสนาเราจะได้ซึมซับดาวทุกดวงแบบรูปใหม่แล้วดังนั้นเนี่ยคนมังกรเนี่ยจะเชงเลยครับเชงในรอบสามสิบปีเนาะใคร หลายคนอาจจะยังเกิดไม่ถึงสามสิบปีด้วยซ้ำเนาะประมาณนี้นะครับก็คือได้ครบรอบใหม่อีกแล้วนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงเร็วคนที่เปลี่ยนแปลงเร็วยิ่งยิ่งดีนะเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเราเนี่ย เจอเรื่องใหม่ๆบางคนจนอยู่ อับจนหนทางอยู่บางคนเหนื่อยแบกภาระอยู่แต่มันจะเปลี่ยนเรื่องใหม่ละอะไรประมาณนี้เนาะก็ถือว่าเรื่องดีๆเกิดขึ้นและมีเกณฑ์การย้ายงานไปยังต่างถิ่นได้ด้วยนะครับแล้วก็จะได้เงินได้ทองด้วยเจอคู่มิตรใหญ่เห็นไหมครับอย่าพูดเรื่องการเงินต่อเนาะก็คือหมายว่าการงานไปสู่ ย้ายงานไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแล้วได้เงินได้ทองเห็นไหมครับผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์แปลว่าเปลี่ยนงานใหม่จะดีนะ หรือย้ายงานไปยังต่างถิ่นจะดีถ้าอยู่ที่เดิมแปลว่าคุณจะซบเซาเงียบเหงาไม่ดีนะครับเออไม่ดีก็ก็ก็ต้องรู้ตัวนะว่าตัวเองไม่ได้ย้ายไม่ได้เปลี่ยนงานเพราะวินาศหมายถึงการสิ้นสุดนั่นเองนะครับสิ้นสุดจากงานเก่าแล้วก็จะได้เงิน มาต่อกันเงินพอดีการเงินเนี่ยหลังวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกห้าดาวอาทิตย์เนี่ยกุมตัวได้ตำแหน่งมหาจักรในช่วงแรกพอสิบสามกุมภาพันธ์เนี่ย อ่าขอโทษครับจุลจักรเนาะมันก็จะมีการวิ่งเต้นเรื่องของตัวเองหน่อย ร้อนใจอาทิตย์เสาร์คู่ร้อนอกร้อนใจนะครับมีการวิ่งเต้นแก้ไขเนี่ยไปวินาศก็จะแก้ไขหมายถึงต่างถิ่นนะหมายถึงมีการเดินทางจะดีมากก็จะแก้ไข พอวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ก่อนวาเลนไทน์เนี่ยเข้าสู่เรือนการเงิน เจอกับคู่มิตรใหญ่ในรอบสิบสองปีแล้วก็ครบรอบหนึ่งปีทับกันในปีหกห้าแปลว่าได้ดีโชคสองชั้นสองเด้งเรื่องการเงินเลยครับแต่มันมาจากวินาศด้วยนะต้องระวัง มันหมายถึงค่าใช้จ่ายที่อาจจะหมด หมดหน้าตักคือมีเท่าไหร่หมดเท่านั้นนะพูดง่ายๆนะครับต้องระมัดระวังเนาะราศีกุมไปอยู่ในภพปุตตะแปลว่าการลงทุนความเสี่ยงนะครับอย่าเสี่ยงอย่าลงทุนเยอะนะครับไม่งั้นหมดหน้าตักบอกเลยเพราะมันเอาวินาศมาด้วยนะครับได้มากก็เสียมากได้น้อยก็เสียน้อยดังนั้นเนี่ยคิดไตร่ตรองให้ดีเพราะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ก็จะใช้เงินง่ายไงครับประมาณนี้เนาะพอดาวราหูเป็นนิจในเรือนปุตตะเนี่ยลงทุนเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นแหละเพราะนิจเนี่ยแปลว่าอ่อนด้อยหมายถึงอับ อับวาสนานะครับอืมแปลว่าลงทุนเนี่ยมันค่อนข้างได้ยากต้องรอดาวราหูย้ายเดือนหน้าครับมีนาคมสู่พันธุแล้วจะมั่นคงขึ้นกระดุมพระพันธุเห็นไหมเลิศปังจะตายดังนั้นอย่าเพิ่งรีบนะครับดาวราหูอยู่ที่นี่อย่าเพิ่งรีบได้ตำแหน่งไม่ดีเลยพอมาอยู่นี่ได้ตำแหน่งพันธุ อ่าอยู่พันธุได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับถือว่าดีมากเนาะค่อยลงมือลงทุนเนาะทีนี้ ก็จะมีคนช่วยเหลือประธานดีในรอบสิบสองปีอย่างที่บอกไปว่าปังสุดๆเลยนะครับมังกรเนาะในเรื่องการเงินนะครับก็ไม่ต้องทายอะไรมากเนาะประมาณนี้นะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ดีเรื่องของการเงินแล้วเอาไปลงทุนได้ด้วยนะนะครับก็คิดดีๆก่อนแต่รอรอไปพันธุมาถึงการเงินจะมั่นคงนะครับเป็นปึกพันหรือได้อสังหาแปลว่า กู้ เรื่องของอสังหาเนี่ยจะผ่านนะครับ อธิปถานคือผู้ใหญ่อุปถัมภ์เรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อเพราะว่ามันหมายถึงอสังหานั่นเองเพราะหมายถึงธนาคารนะครับประมาณว่าเซ็นอนุมัติผ่านเนาะประมาณนี้นะครับ และได้บ้านใหม่วินาศมาถึงจบสิ้นบ้านเก่าได้เริ่มบ้านใหม่เห็นไหมครับประมาณนี้นะทีนี้ เรื่องของความรักบ้างนะครับ ความรักเรื่องสุดท้ายของคนมังกรคือดาวจันทร์ไม่สามารถนำมาพยากรณ์ได้อย่างที่บอกไปในรายเดือนนะครับแต่ภาพรวมกว้างๆปีนี้ได้หนึ่งปีเต็ม ตั้งแต่สงกรานต์หกสามอ่าขอโทษครับหกสี่สงกรานต์หกสี่จนถึงสงกรานต์หกห้าอีกสองเดือนใกล้จะหมดคำพยากรณ์นี้แล้วนะครับก็อยู่ในตำแหน่งราชาโชคหมายถึงไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองได้ง่ายๆในเมื่อปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา ได้ตำแหน่งที่ดีก็แปลว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลเราเราจะได้โชคง่ายๆจากเขาถ้าเรามีเขาหมายความว่า ใครมีคู่ช่วงเนี้ยก็จะได้ คู่ช่วยเหลือ นะครับทำอะไรก็ง่ายสะดวกไปหมดนะครับแต่ว่าหนึ่งปีนี้ไม่ได้แปลว่ามันจะดีทุก ทุกวันหรือทุกเดือนอยู่ที่ทักษะด้วยนะครับไปดูทักษะด้วยว่าอายุปีนี้เราตกดาวจันทร์จรเป็นอะไรใครอุตสาหะหรือกาลกินีก็แย่ละนะครับ แต่แล้วแต่เดือนเนาะมันดูดูที่เดือนด้วยนะเดือนเดือนเกิดเราอะครับว่ามันชนเดือนเกิดเราถ้าเผื่อสมมติบางคนเนี่ยดีครึ่งปีเสียครึ่งปีอย่างเงี้ยครับบางคนดี อ่าเก้าเดือนเสีย สามเดือนอย่างเงี้ยครับ ใช่ไหมเออประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่คนเนาะอยู่ที่เดือนเกิดนะครับว่าเราจะดีมากหรือเสียมากเท่านั้นเองเนาะแต่ถ้าใครที่เกิดเดือนเมษาช่วงสงกรานต์เออแย่ถ้าเป็นอุตสาหะหรือกาลกินีก็โดนไปเต็มๆหนึ่งปีเลยครับที่ไม่ได้โชคดีจากเหมือนคนอื่นเขาเลยคนอื่นโชคดีหมดแต่ตัวเองกลับไม่ได้โชคดีนะครับจำไว้ว่าเกิดราศีมังกรลัคนามังกรเหมือนกันก็ตามแต่อายุจรต่างกันอย่างเช่น เด็กเนี่ย อายุสิบห้ากำลังเรียนหนังสือถามว่าถ้าบอกว่าราศีมังกรมีเกณฑ์รวยเขายังไม่ทำงานเลยเขาจะรวยได้ยังไงใช่ไหมครับเห็นไหมดังนั้นอายุมีผลนะครับแล้วก็เออเกษียณแล้ว แล้วจะได้รวยยังไงในเมื่อเงินก็ไม่มีได้แค่เงินบำนาญอะไรประมาณนี้ครับก็กลายเป็นว่าเขาก็ไม่ได้รวยได้แต่เขาก็แค่มีเงินเดือนอะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นเนี่ยคำพยากรณ์เนี่ย จะต้องอาศัยอายุเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการดูวงรอบโคจรทักษะในรอบเก้าปีใช่ไหมครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะก็ก็ต้องชำเลืองดูทักษะด้วยนะเออว่าเราจะได้รู้ว่า บางทีอ่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นที่ราศีจักรเลยแต่มันไปเกิดขึ้นที่ทักษะก็มีผมจะใช้วิธีการตัดสินที่ทักษะเยอะครับในช่วงหลังๆมานี้เพราะว่า เขาถามรายดาวรายเดือนเนี่ยไม่สามารถนำมาพยากรณ์ได้เลยว่าแบบ เอออย่างดาวจันทร์เนี่ยเอาไงดีสองวันครึ่งเนี่ยจะทำนายยังไง เออ คือหมายถึงว่าหนึ่งชั่วโมงปรึกษาก็ยังไม่จบนะถ้าเอาดาวจันทร์เนี่ยดังนั้นเนี่ยก็เลยดูภาพรวมกว้างๆที่ วันเกิดเลยนะครับว่าทักษะตกอะไรถ้าตกดีก็คือโอเคในช่วงรอบปีเนี้ยคุณต้องได้แน่นอนอะไรประมาณนี้ครับแล้วค่อยมาจับจุดเอาว่าเดือนเนี่ย ดีดียังไงอะไรประมาณเนี้ยอืมประมาณนี้เนาะก็ทักษะก็สามารถเป็นตัวช่วยได้ดีเหมือนกันเนาะประมาณนี้นะครับในยังไงเนี่ยนะครับใน เรื่องคู่ก็ยังดีอยู่โอเคอยู่ในปีนี้เนาะยังไงภาพรวมนะยังไงก็ยังดีอยู่นะครับยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีเพราะไม่มีดาวเล็งเลยนะครับตัวตัวเราเนี่ยแต่แต่อย่างนี้นะนิดหนึ่งตรงที่ว่าก่อนจะจบคลิป ดาวกองกันในตัวเองเนี่ยมันก็จะวุ่นวายได้ห่างคือพูดง่ายว่าตนุ ตัวเราเนี่ยต้องเดินทางไปต่างถิ่นใช่ไหมงานเนี่ยต่างถิ่นดังนั้นเนี่ยก็คือการพลัดพรากจาก ตัวคู่ครองเพราะดาวเสาร์เล็งนะครับดาวเสาร์เล็งคู่ครองแปลว่า เอ่อยังไงก็อาจจะมีคือถึงคู่จะดียังไงก็ตามแต่ก็อาจจะเกิดการทุกข์การอ่า เปลี่ยนแปลงหรือการเขาเรียกอะไรอะ เครียดอยู่บ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะที่ดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้สองปีครึ่งเหลืออีกหนึ่งปีกว่าๆเนาะเกือบปีครึ่งเนี่ยยังไงก็ต้องอดทนอีกนิดนึงเนาะยังไงก็พยายามลดลาวาสอกกันบ้างนะครับอย่าใช้อารมณ์เนาะใช้เหตุผลให้มากๆดาวพุธเนี่ยเป็นตัวแก้ที่ดีที่สุดนะครับและทุกอย่างจะสามารถเอาตัวรอดนั่นเองนะครับยังไงก็ยินดีด้วยกับดาวพฤหัสบดีกับดาวอาทิตย์มาต้องกันเนี่ยในรอบสิบสองปีซ้อนกันดีสองเด้งเนี่ยเบอร์วังมากนะครับเนี่ยก็ยินดีด้วยสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ